สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันกับรายการ Thailand Report ครับคนไทยในต่างแดนวันนี้พบกันกับเราสองคนนะครับผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำ
ค่ะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
เราไปเริ่มกันที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับโดยทางด้านของคุณกนกพรเชฟเฟอร์นี่นะครับก็ได้มีการรายงานมานะครับว่านายไมเคิลเวลครับกงสุลกิติมศักดิ์ไทยณเมืองโอ๊กแลนด์แล้วก็นางเดบบี้เวลภริยาเนี่ยนะครับได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับรวมถึงงานวันชาติด้วยที่ร้านอาหารไทย กอสฮอปเปอร์นะครับที่เมืองโอ๊กแลนด์โดยมีทางด้านของนายนพนพพลเทพพิทักษ์ครับเอกอัครราชทูตณกรุงเวลลิงตันเป็นประธานในงานเลี้ยงดังกล่าวรวมถึงยังมีข้าราชการนักธุรกิจแล้วก็ตัวแทนชุมชนชาวไทยเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากด้วยนะครับจากนั้นเองก็ได้มีการจัดเลี้ยงค็อกเทลงานแสดงดนตรีไทยรวมถึงงานรำถวายพระพรจากชมรมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในนิวซีแลนด์ที่ต้องบอกว่าเป็นที่ประทับใจให้แก่ผู้ร่วมงานเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับ
ค่ะมาต่อกันที่สาระที่สองนะคะไปที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะนายมารุตจิตปฏิมาค่ะเอกอัครราชทูตณกรุงสิงคโปร์นะคะได้จัดงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะณห้องจัดเลี้ยงรับรองภายในอาคารที่ทำการและบริเวณลานสนามหญ้าด้านข้างสถานเอกอัครราชทูตมีผู้แทนระดับสูงของรัฐบาลสิงคโปร์คณะทูตานุทูตนักธุรกิจชาวไทยชาวสิงคโปร์ค่ะและสื่อมวลชนเข้าร่วมงานมากกว่าหกร้อยคนพร้อมกันนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตได้เชิญอาจารย์และนักศึกษาชาวไทยภาควิชาดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์มาแสดงดนตรีแนวแจ๊สในงานให้ได้รับฟังกันด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจนะครับที่จัดขึ้นในต่างประเทศนั่นเองในช่วงต่อไปครับเราไปติดตามในส่วนช่วงของคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้แขกรับเชิญของเรานะครับก็คือนักเรียนไทยที่อยู่ในอังกฤษครับก็คือน้องพีระดลสามารถสิริครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับน้องพีระดลหรือว่าน้องปอนนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอะไรอยู่ครับ
เรียน Geophysics ครับอยู่ที่ Imperial College ครับ
อยู่มากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เรียน Imperial ปีที่สี่แล้วแต่ว่าที่จริงก่อนมาก็เคยเรียนต้องเรียน A Level ก่อนปีหนึ่งครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างเป็นนักเรียนอังกฤษยากไหม
ก็ค่อนข้างยากนิดนึง
แต่ว่าถือได้ว่าเป็นเรียนในมหาวิทยาลัยชั้นนำของอังกฤษเลย Imperial College มีนักศึกษาไทยเรียนอยู่เยอะไหมครับ
ก็ถ้าเป็น undergrad ก็จะมีประมาณ ระดับราชันละประมาณแบบยี่สิบคนเลยครับแต่ว่ามี postgrad อยู่เยอะเหมือนกัน
ชีวิตในลอนดอนเป็นยังไงบ้างครับ
ชีวิตลอนดอนนะครับก็ก็เรื่อยๆครับ
อ่าแล้วครับสุดท้ายฝากถึงนักเรียนไทยนะครับที่อยากมาเรียนอังกฤษครับอยากจะฝากยังไงให้เตรียมตัวอย่างไรหรือว่ามาแล้วต้องปรับตัวอย่างไรครับ
ที่ต้องเตรียมตัวนะครับก็ก็คือเรื่องพื้นฐานเรื่องอ่าความรู้เนี่ยเราค่อนข้างสู้ได้อยู่แล้วแหละแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ห่วงอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องภาษาก็อาจจะยากนิดนึงเวลามาก็อยากให้ พยายามคบเพื่อนชาวต่างชาติไว้เพราะว่าจะได้ฝึกการใช้ภาษาได้เร็วขึ้นปรับตัวได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากครับนักเรียนไทยในอังกฤษจาก Imperial College ครับน้องปอนขอบคุณนะครับน้องปอนครับ
สวัสดีครับ
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
คนจำนวนมากที่มีความปรารถนาดี มักจะอยากให้คนนั้นเป็นอย่างนี้อยากให้คนนี้เป็นอย่างนั้น บางครั้งก็เที่ยวเอาความหวังของตัวเองนั้นไปฝากให้คนอื่นต้องมาแบกรับผิดชอบจนกระทั่งคนที่ถูกฝากความหวังนั้นเต็มไปด้วยความอึดอัดขัดข้อง ยิ่งถูกฝากความหวังมากขึ้นชีวิตก็ยิ่งมีความทุกข์หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่บางคนคุณพ่อคุณแม่ปรารถนาจะเป็นสิ่งนั้นคุณพ่อคุณแม่ปรารถนาจะเป็นอย่างนั้นปรารถนาจะเป็นอย่างนี้แต่ในยุคของตัวเองไม่สามารถทำได้พอมีลูกก็เอาความเป็นเอาความปรารถนาของตัวเองนั่นแหละไปโยนให้ลูกทั้งทั้งที่ลูกไม่ได้ปรารถนาจะมีจะเป็นอย่างที่พ่อแม่ต้องการ ผลก็คือกลายเป็นความปรารถนาดีที่ประสงค์ร้ายเพราะอะไรเพราะผู้รับความปรารถนาดีนั้นเขาไม่ต้องการฉะนั้นอยากจะฝากความปรารถนาดีไปให้ใครก็ต้องดูด้วยว่าคนที่รับไว้ซึ่งความปรารถนาดีของเรานั้นเขาต้องการหรือไม่เหมือนกับคนที่อยากแบ่งอาหารให้คนอื่น ก็ต้องถามเขาด้วยว่าเขากำลังหิวไหมถ้าเขาไม่หิวเราเอาของดีที่สุดไปให้ถึงอย่างไรเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าอยู่นั่นเอง
สนับสนุนโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับผมอยู่กับคุณธนภูมิลิมชลาซึ่งเป็นเลขานุการเอกประจำสถานเอกอัครราชทูตนะครับณกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับคุณธนภูมิครับพูดถึงเรื่องของประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของไทยเอ่อเรามีคนไทยอยู่พูดจริงๆแล้วก็คือไม่มากนักแต่ก็มักจะได้ยินข่าวสารเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรือประมงเรื่องการขนยาเสพติดเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าเจ้าที่ของสถานทูตที่ดูแลที่นั่นเนี่ยปัญหาไหนที่เป็นปัญหาหลักที่เราดูแลคนไทยและพบมากที่สุด
ปัญหาที่มี เราต้องดูแลเป็นประจำเนี่ย
ครับ
ก็คือเรื่องของ ประมงประมงในที่ในที่นี้เนี่ยที่เราไปดูเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องส่งเสริมให้เขาไปจับปลาหรือว่าเป็นถ้ามองเราเราไม่ได้เราไม่ได้ดูในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ ฮะ ครับ
แต่เราดูในแง่ของการให้ความ คุ้มครอง
ครับ
คนไทย ในที่นี้เนี่ยก็คือ พวกไต้ก๋งลูกเรือ
ครับ
ซึ่งเข้าไปลักลอบทำประมง
ไม่ได้หมายความว่าไปทำงานที่นู่นแต่หมายความว่า เรือประมงจากเมืองไทยเนี่ยลอบเข้าไปในน่านน้ำเขา
ลักลอบขโมยปลา
เขาลอบขโมยปลาฮะ
ว่าง่ายๆปัจจุบันเนี่ย ย้อนไปนิดเดียวว่าอดีตเนี่ย
อ่าฮะ
เยอะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยน้อย
น้อยลงนะฮะ
แต่ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ก็ยังมีอยู่จับอยู่ประปรายแต่น้อยลงเยอะ
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของสถานทูตเนี่ยให้ความช่วยเหลือให้ เมื่อถูกจับเนี่ยแน่นอนมันต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย
อือฮึ ครับ
เราดูแลยังไง
ฮะ
ดูแลในที่นี้คือดูแลให้คนไทยเนี่ยซึ่งถูกจับเนี่ย
ฮะ ฮะ
ได้รับการปฏิบัติ
ครับ
ตามกฎระเบียบกฎหมายของประเทศเจ้าบ้าน
อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วก็ไปเยี่ยมเยียน
ครับ
ให้การป่วย
ครับ
ถามสอบถามไปต้องการขัดหรืออะไร
ครับ
เราดูแลตรงนั้นประมงเนี่ยโทษจะไม่หนัก
ครับ
สองถึงสาม ปี
ฮะ
แล้วก็ได้รับการลดโทษทุกปี
ครับ
ก็ติดประมาณปีครึ่งถึงสองปีก็ออกมาแล้วตอนนี้สถานทูตทำอะไร
อือฮึ ฮะ ฮะ
ก็ ออกมาปุ๊บพวกนี้เขาก็ไม่มีเงินการศึกษาก็น้อย
ครับ ครับ
นะครับเราก็รีบดำเนินการส่งกลับบ้าน
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เราทำมาโดยตลอด
พูดถึงการส่งกลับ อ่า หลายคนมักจะเข้าใจว่าพอสถานทูตส่งกลับเนี่ยเป็นเงินช่วยเหลือส่งค่าเครื่องบินทำนู่นนี่ให้ฟรี จริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
จริงๆแล้วไม่ฟรีนะครับเงินตรงนี้ถามว่ารัฐบาลเอามาจากไหนรัฐบาลจะมีเงินก็ต้องเอามาจากภาษีประชาชน
ไม่ใช่ฟรีนะฮะ ครับ ครับ
นะครับเงินตรงนี้เราเขาเรียกว่าเงินสำรองออกไปก่อน
ครับครับ
เมื่อกลับมาแล้ว
ฮะ
เขาต้องใช้คืนหลวงนะครับ
นอกนั้นแล้วยังมีเรื่องอะไรอีกครับ
ปัญหาที่เราอยากจะเตือนแล้วก็เป็นปัญหาสำคัญแล้วก็มีมานานแล้วก็คือเรื่องยาเสพติด
ครับ
นะครับก็คือโอเคปัจจุบันในปัญหาประมงน้อยลง
ครับ
คนไทยติดคุกน้อยลง
ครับ
ยาเสพติดเริ่มขึ้นมาแล้ว
อือฮึ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มีคนไทยโดยเฉพาะผู้หญิง
ฮะ
นะครับ โดนจับ
ครับ
เป็นผู้ลักลอบ ขนยาเสพติด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีน
อือฮึ
ยาอี
ฮะ
ยาไอซ์ ยาบ้า
ครับ
นะครับเข้าอินโด
ฮะ
แล้วถูกจับ
ฮะ
ที่ต้องเตือนเนี่ยเพราะมันสำคัญในแง่ที่ว่าอินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นประเทศที่มีบทลงโทษเกี่ยวกับคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยแรงมากถึงขั้นประหารชีวิต
ครับ ครับ ครับ
ในอดีต คนไทยก็เคยโดนมาแล้วสองถึงสาม
ฮะ
ราย
ฮะ
ปัจจุบันก็มีคนไทยติด คุกที่อินโดนีเซีย
ครับ
มีตั้งแต่โทษประหารโทษประหารชีวิตในชั้นนี้คนไทยไม่มี
ครับ
มีแต่ตลอดชีวิต
ฮะ
จำคุกสี่สิบปียี่สิบปีลดหลั่นลงมาตามความหนักเบาของคดี
ฮะ โทษ เออ
นะครับก็ส่วนใหญ่ทั้งหมดไม่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเป็นผู้หญิง
ฮะ ครับ
เพราะว่าผู้หญิงไทยเนี่ย จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรมีโอกาสถูกหลอก
อือฮึ
จากคน ต่างชาติผิวดำ
ครับ
ผมไม่เอ่ยว่าทวีปไหนแต่ว่าผิวดำแล้วกัน
ฮะ ฮะ
นะครับซึ่งจะเป็น ตัวเขาเรียกว่าตัวการสำคัญที่จะไปชักชวนผู้หญิงพวกนี้
ครับ อือฮึ
จ่ายเงินให้นิดหน่อย
อืม
ห้าร้อยถึงพันเหรียญ
ครับ
เพื่อให้ขนยาเสพติดไปที่อินโด
ครับ
นีเซียนะครับแล้วก็ถูกจับได้ที่ยังไม่ถูกจับผมว่าก็มีเยอะ
อืม ครับ ฮะ
แล้วก็มีอยู่ประจำด้วยอันนี้เป็นสองกรณีที่ผมอยากจะขอระวัง
ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องการเดินทางไปที่อินโดนีเซีย
ครับ
นะครับ ไม่ใช่เฉพาะอินโดนีเซียแหละไปต่างประเทศทุกประเทศ
ครับ ครับ
เอกสารสำคัญที่สุดก็คือพาสปอร์ต
ครับ
เป็นไปได้ มีพาสปอร์ตแล้วถ่ายสำเนาเก็บไว้
ฮะ ฮะ
ในกรณีที่พาสปอร์ตหาย
ครับ
สิ่งตัวสำเนาของพาสปอร์ตเนี่ย
ครับ
จะทำให้ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าสถานทูตเนี่ยช่วยเหลือคุณได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับเมื่อคุณเดินทางไปต่างประเทศและเกิดกรณีที่หนังสือเดินทางสูญหาย
ครับ
นะครับอันนี้ขอฝากไว้สำคัญนะครับผม
ครับ ครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาเตือนกันนะครับ จากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย วันนี้ขอบคุณคุณธนภูมิเป็นอย่างมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
กลับมาช่วงนี้นะครับในช่วงของปฏิทินต่างแดนครับเราไปเริ่มกันที่ปฏิทินแรกของเราเลยนะครับไปกันที่ประเทศแคนาดาครับทางด้านของนายคมกฤษวรคามินครับกงสุลใหญ่ณนครแวนคูเวอร์แล้วก็ภริยานะครับได้เป็นประธานในงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงแรม Ghost Plaza and Suites ในที่นครแวนคูเวอร์ครับโดยมีทางด้านของผู้แทนรัฐบาลของแคนาดารวมถึงคณะกงสุลและก็นักธุรกิจต่างๆรวมถึงชาวไทยไปร่วมงานกันอย่างคับคั่งกันด้วยครับ
ปฏิทินที่สองนะคะกลับมาที่ประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดเชียงรายและองค์การบริหารจังหวัดเชียงรายนะคะขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนเชียงราย สองพันสิบสอง หรือเชียงรายอาเซียน Flower Festival สองพันสิบสอง ค่ะที่สวนไม้งานริมน้ำกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะก็ใครที่ว่างก็เชิญชวนมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมเองนะหากว่ามีข่าวฝากประชาสัมพันธ์แบบนี้ก็สามารถส่งกันเข้ามาได้นะครับให้กับรายการของเราที่ email address นะครับ thai oversea one at gmail dot com ครับ
ค่ะใครที่ไม่ได้ติดตามรับชมสดๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้นะคะโดยเข้าไปที่ YouTube ค่ะแล้วก็พิมพ์คำว่า Thailand Report สองพันสิบสอง นะคะหรือสามารถรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะที่ช่อง Bangkok ที วี เครือเจริญเคเบิลทีวีชมได้ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปสำหรับวันนี้คุณอาไดชนกผมสิงห์สุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน